ฉันรู้นะว่ารถคันนี้มันไม่ได้มีชีวิตอะ แต่ฉันก็คิด ว่านี่มันคือเพื่อนแท้หนึ่งเดียวของฉัน มันพาฉันหาเงินนะ พาฉันไปได้ทุกที่ โดยที่มันไม่เคยบ่นเลยว่าจะเจอความลำบากมากมายขนาดไหน ฉันมีปัญหาอะไร ฉันก็ปรึกษาอยู่กับมันนี่แหละ และมันก็ไม่เคยตำหนิ จะว่าฉันผิดหรือถูกเลยนะ ขอบใจมากนะ ไอ้เกอเพื่อนเลิฟ